กราบสวัสดีเช้าอันสดใสในวันพุธนะครับผมตอนนี้เราก็คงจะต้องรอทางด้านของการอัปเดต Solo Leveling อะไรกันใช่ไหมล่ะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมีการเปิดเซิร์ฟในช่วงไหนก็ดูตามเวลาในเกมเอากันแล้วกันเนาะแต่สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงตัวละครใหม่อย่างซอลินนั่นเองครับซึ่งมีอะไรที่รู้สึกแปลกๆหรือเปล่าหลังจากที่ผมเนี่ยได้มีการเช็คแล้วก็อ่าน skill แบบละเอียดละเอียดแล้วนะครับผมมีตรงไหนที่ผมรู้สึกว่าให้ทุกคนเนี่ยควรที่จะรู้ก่อนที่จะสุ่มหรือข้ามเรามาดูคลิปนี้กันแล้วก็เรื่องที่2ครับตอนนี้มีฟอรัมการอัปเดตมาแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะว่าการอัปเดตเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างแล้วก็บอกได้เลยว่าโกโตริวจิใครมี5ดาวโดน buff แล้วนะครับผมอ่ะเรามาดูกันดีกว่าแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองนะร้านยังเปิดบริการ24ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ครับว่า POWERPAY หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันและก็สำหรับใครที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android ที่เอาไว้เล่นเกมมือถือบน PC ของคุณได้อย่างลื่นไหลไม่ว่าจะเป็นการเปิดหลายหน้าจอการโคลนนิ่งหน้าจอหรือแม้กระทั่งการควบคุมหน้าจอเดียวให้มันไปอีก 2-3 หน้าจอที่คุณโคลนขึ้นมาเนี่ยก็สามารถไปใช้งาน LDPlayer 9 ได้ครับบอกได้เลยว่าโคตรลื่นไหลและก็โคตรที่จะเสถียรนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยนะครับเอาล่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับซอลินกันดีกว่าซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเอาจริงก็คิดว่าเป็นเบรกปกติก็ได้นะครับผมเพียงแค่ว่ามันเป็นระยะไกลนะครับผมมันไม่ได้เป็นระยะใกล้นะถ้าเกิดว่าเป็นรูปแท้งเนี่ยมันก็คือระยะใกล้เอาง่ายๆก็คือมีการเบรกเหมือนกันมีการ buff เหมือนกันทำได้เหมือนกันหมดนั่นแหละนะครับผมเพียงแค่ว่ามันเป็นระยะไกลโอเคเข้าใจกันตรงนี้นะครับผมซึ่ง passive เนี่ยจะเหมือนกับทางด้านของโกโตริวจิเลยนั่นก็คือเวลาเบรกเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูโดนเบรกเพิ่มขึ้นอีกหลายวินาทีแล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยผมได้บอกแล้วว่าในทีมน้ำมันมีการชูในเรื่องของเจ้าตัว Core Attack ใช่ไหมล่ะซอลินก็ไม่พ้นตรงนี้เหมือนกันครับจะมีความคล้ายคลึงกับอเลเชียแบนเลยนะไม่ว่าจะเป็นการใช้ skill นู่นนี่นั่นนะครับผมก็จะทำให้ตัวเองเข้าสู่สถานะที่ขีปนาวุธก็คือ Core Attack นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าผมอ่านผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยกันด้วยและก็เวลาเราใช้ Core Attack ใช่ไหมมันก็จะมีการแปะนะครับผม debuff ธาตุน้ำด้วยซึ่งสามารถซ้อนทับกันได้นะปัจจุบันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับผมว่าจะมีการแปะ damage ให้ศัตรูได้รับ damage ธาตุน้ำเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่เอาเป็นว่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ passive แล้วก็1ดาวนะครับผมอันนี้ควรปลดอย่างมากเลยถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเล่นเนื่องจากอะไรเนื่องจากมันเหมือนโกโตริจิครับระยะเวลาเบรกจะมีการเพิ่มขึ้นอันนี้คืออย่างแรกแล้วก็พอระยะเวลาเบรกมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมก็มีความคล้ายคลึงกับโกโตริจิในเรื่องของจะมีการทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้นทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับทางด้านของขีปนาวุธเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับผมเอาเป็นว่าคล้ายคลึงกับโกโตริจิแต่ว่ารู้สึกเหมือนโกโตริจิเวอร์ชันอัปเกรดมากกว่าต้องรอดูเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเหนือกว่าโกโตริจิไหมเพราะในส่วนตรงนี้โกโตริจิเนี่ยมีในเรื่องของการได้รับ damage เพิ่มขึ้น 100% ใช่ไหมแต่ซอรินเนี่ยมันมีหลายอย่างเกินไปนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของได้รับ damage เพิ่มขึ้นได้รับ damage จากขีปนาวุธเพิ่มขึ้นหรือแม้กระทั่งได้รับ damage เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมดังนั้นมันจะเหนือกว่าโกโตริจิแต่ไม่แน่นะครับผมอาจจะเปอร์เซ็นต์ได้รับ damage เพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะน้อยกว่าโกโตริจิก็เป็นไปได้นะครับผมเอาเป็นว่าจะเป็นประมาณนี้เนาะยังไง1ดาวเนี่ยก็ควรที่จะปลดครับทีนี้เราไปดู2ดาวกันดีกว่าครับ2ดาวควรปลดไหมอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะผมแนะนำว่าควรที่จะปลดถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ damage ซอลินดีๆยังไงก็ควรปลดหรือเปล่าปลดนั่นแหละนะครับผมเอาเป็นว่าให้ damage ซอลินมันดีๆก็คือไปที่2ดาวแต่ถ้าเกิดใครไม่ไหวก็เอาไว้อยู่ที่1ดาวก็ได้นะส่วนในเรื่องของ3ดาวตรงนี้แหละเป็นปัญหาสำหรับซอลินแล้วซึ่งซอลินนะครับผมจะมีการแจกชาดำนะครับผมชาดำคืออะไรชาดำคือแจก max HP เพิ่มขึ้นแล้วก็จะแจกทางด้านของค่าป้องกันเนี่ยเพิ่มขึ้นถามว่าไอตัวปัจจุบันนะครับผม damage อย่างอเลเชียแบรนด์ได้ใช้ไหมบอกได้เลยว่าไม่ได้ใช้ผมเอะใจตั้งแต่ดูใน live stream แล้วเอ้าทำไมเขาถึงไม่แจกเป็นพลังโจมตีนะครับผมบางคนอาจจะแบบว่าไม่เป็นไรนะครับผมถึงแม้ว่าไม่ได้แจกเป็นพลังโจมตีใช่ไหมตัวละครอื่นๆก็ได้ใช้ใช่ไหมล่ะเหมยหลินได้ใช้ damage เพิ่มขึ้นจากทางด้านของตัวละคร sup ถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มหรือแม้กระทั่งเราเอาไปเล่นกับตัวละครอื่นอย่างโทมัสอันเดรมันก็เป็นคนละสายใช่ไหมถ้าเกิดว่ามอนเนี่ยแพ้ทั้งน้ำแล้วก็แพ้ทั้งแสงเนี่ยโอเคก็น่าเอาไปลงแต่สุดท้ายแล้วนะครับผมทางด้านของสีดาวก็โดนทางด้านตัวเกมเนี่ยตบหัวกันอีกทีนะครับผมเนื่องจากเขาต้องการให้ทีมเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำทั้งหมดเพื่อที่จะได้รับเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงขึ้นได้รับเปอร์เซ็นต์ damage ธาตุน้ำนะอ่ะประมาณนี้นั่นคือสาเหตุว่าเอาแล้วไอ้3ดาวเนี่ยมึงเอาไว้ buff ใครในเมื่อแบบต้องการให้เล่นทีมน้ำแต่ตรงนี้ไม่ได้ buff damage ทีมน้ำเลยนะครับผมก็เป็นข้อสงสัยในส่วนที่ว่าเราก็รู้ๆกันอยู่แล้วใช่ไหมเนื่องจากช่องเราเนี่ยก็ได้มีการติดตาม leak ซึ่งใน leak บอกว่าจะมีตัวละครที่ชื่อว่าชาแฮอินเข้ามาและก็เป็นตัวละครธาตุน้ำก็เป็นไปได้อย่างมากเลยว่าตัวละครชาแฮอินตัวนี้นะครับผมที่เป็นร่าง2นะมันจะมีการใช้ค่าป้องกัน defense นั่นเองครับตามที่ทางด้านของตัวละครซอลินเนี่ยจะแจกให้เนาะดังนั้นตัวละครซอลินเนี่ยน่าจะเอามาเล่นคู่กับทางด้านของ damage gen ใหม่มากกว่าไม่ใช่ทางด้านของอลิเชียแบน gen เก่านะครับผมถามว่าเล่นด้วยกันได้ไหมมันก็เล่นด้วยกันได้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ในเรื่องของตัว3ดาวอย่างน้อยก็3ดาวได้เป็นทางด้านของซอลิน damage แรงขึ้นก็คงไม่แปลกมากนักสำหรับใครที่ไปดูไลฟ์ทางด้านของซอลินใช่ไหมล่ะ damage แรงกว่าทางด้านของอลิเชียแบนซะด้วยก็ในส่วนของตรงนี้แหละอลิเชียแบนเนี่ยแทบจะไม่ได้ buff เลยถ้าเกิดว่า damage จะแรงขึ้นเขาก็แรงขึ้นจากทางด้านของ debuff ซอลินแปะให้ศัตรูแล้วก็ได้จากในเรื่องของสีดาวแต่ตรงนี้แทนที่น่าจะมีการ buff พลังโจมตีเขาก็ถูกตัดทิ้งนะครับผมอาจจะเป็นทางด้านของตัวละคร leak อย่างชาแฮอินก็เป็นไปได้อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราเนี่ยควรจะติดตามกันครับว่าตัวละครซอลินเนี่ยจะหุ้นขึ้นหรือเปล่าทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าสำหรับตัวละครอย่างซอลินเนี่ยคุ้มค่าหรือไม่ส่วนตัวของผมแล้วนะถ้าเราไป5ดาวเนี่ยคุ้มนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยหยุดไว้ที่1ดาวหรือแม้กระทั่ง2ดาวเนี่ยเอาตัวละครน้ำถ้าไอตัวเก่านะครับผมที่มันเป็นเบรกระยะใกล้ใช่ไหม ใช้ตัวนั้นไปก่อนก็ได้เพราะว่ามันอยู่ในตู้ถาวรแล้วซึ่งซอรินเนี่ยผมยังไม่แนะนำนะปัจจุบันเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยกะจะรอ meta ในอนาคตหรือคุณชื่นชอบซอลินอยู่แล้วก็แนะนำว่าให้อวยไปให้สุดเลยนะครับผมนั่นก็คือทางด้านของ5ดาวหรือไม่ก็4ดาวนะเนื่องจาก3ดาวเนี่ยมันเอาไว้ buff ตัวละคร gen ใหม่ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าเขาเนี่ยจะมีการเข้ามาในช่วงตอนไหนเอาเป็นว่าถ้ามันมีการเข้ามาแล้วมันหุ้นขึ้นอย่างแน่นอนครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับผมลองตัดสินใจเอากันแล้วกันเนาะทีนี้เราไปดูข้อมูลการอัปเดตกันดีกว่าทีนี้เรามาดูเนื้อหารายละเอียดการอัปเดตแบบเต็มๆกันดีกว่าหนึ่งเลยก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของ story ใหม่นะครับผมแล้วก็ story reverse ระดับยากนะเพิ่มเป็นประมาณนี้นะครับผมเอาง่ายๆคือเพิ่ม story แล้วก็มีในเรื่องของวิจัยการพัฒนา artifact ใช่ไหมจากเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเพิ่ม artifact เลเวล85 90เลเวล95แล้วก็ถึงระดับ100นะครับผมเราก็จะไปเรื่อยๆกันเนาะซึ่งก็ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยดองทางด้านของกุญแจไว้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าดองไว้ก็เตรียมเลยนะครับผมลง dungeon กันแล้วก็ต่อไปครับเพิ่มวิธีการหล่อ artifact ครับเลเวล70ถึง78นะครับผมก็สามารถหล่อขึ้นมาได้ผมไม่แน่ใจว่าหล่อให้มันขึ้นเลเวล100หรือเปล่านะแต่เท่าที่ดูใน live stream เขาบอกว่าเป็นเลเวล75ถึง78แต่ใน stream เขาก็บอกอยู่นะว่ามันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนก่อนเข้าจริงก็ไม่แน่ใจนะครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็นเลเวล70ถึง78แล้วก็สามารถตีบวกให้มันขึ้นเลเวลสูงๆได้จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีในเรื่องของสงครามกิลเต็มรูปแบบนะครับผมอันนี้เราก็ข้ามๆไปเนาะจะมีการจับคู่กิลแล้วก็แข่ง damage กันแล้วก็มีในเรื่องของเปลี่ยนรูปแบบการแนะนำบอสใช่ไหมอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อก็ยังเป็นในรูปแบบของกิลเหมือนเดิมนะก็คือจุดอ่อนจากปกติมี6ธาตุแล้วก็เปลี่ยนเป็น3ธาตุอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเดี๋ยวขออนุญาตข้ามๆไปก่อนแล้วก็ตัวละครซอลินนะครับผมประมาณนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นตัวละครอะไรเราไปดูกิจกรรมกันดีกว่าเนาะเอ้ยไม่ใช่กิจกรรมดิ artifact ใหม่ครับ artifact ใหม่ตัวนี้เนี่ยเท่าที่อ่านดูเนาะตัวละครธาตุลมตู้ที่แล้วใช่ไหมล่ะให้กับตัวละครอย่างมิเรอินะครับผมมิเรอิชอบมากนะ skill ทั่วไป damage เพิ่มขึ้นซ้อนทับได้สูงสุดถึง20 ครั้งอ่ะเซตนี้เป็นเซตของมิเรอิอย่างแน่นอนแล้วก็เซตต่อไปครับเท่าที่ผมดูเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นทางด้านของโกโตริวจินะเนื่องจากมีการเบรกใช่ไหมปริมาณ damage ธาตุของตนเองเนี่ยจะมีการเพิ่มขึ้นซ้อนทับได้สูงสุดถึง20 ชั้นต่อเนื่องถาวรโอเคน่าจะเป็นโกโตริวจินะครับผมแล้วก็เซตตัวนี้อันถัดไปก็เท่าที่ดูเป็นเซตเกี่ยวกับทางด้านของตัว buff นะครับผมปกติแล้วก็ต่อไปครับเซตมุ่งมั่นดังเลก้าพลังป้องกันแล้วก็เมื่อใช้ damage พลังป้องกันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาต่อเนื่องปริมาณ damage ulti เพิ่มขึ้นใช่ไหม 50% เพียง1ครั้งผมไม่แน่ใจว่าใช้กับทางด้านของตัวละครอย่างโทมัสอันเดรคุมไหมเอ้ยไม่ดิโทมัสอันเดรเวลาเรากด ulti ใช่ไหมมันก็จะมีการแปลงร่างอันนี้ยังไม่นับนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีการโจมตีไป damage ulti โอเคนะครับผมเซตนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของโทมัสอันเดและชื่อ artifact มุ่งมั่นดังเลกาเกราะ4ส่วนก็น่าจะใช่นะครับผมน่าจะเป็นของโทมัสอันเดรนะแล้วก็ต่อไปครับสัญชาตญาณทำลายล้างถ้าเกิดว่าตัวไหนเบรกไม่ดีนะครับผมหรือแม้กระทั่งเราไม่ได้ปลดดาวเนาะอาจจะมาใช้เป็นเซตพวกนี้ก็ได้เพื่อทำให้เบรกมันเร็วขึ้นก็เพิ่มเอฟเฟกต์เบรกได้สูงสุดถึง 60% คิดว่าไม่ได้ใช้นะโกโตริวจิก็เบรกเร็วเกินไปอยู่แล้วนะครับผมณปัจจุบันแต่ถ้ามี 60% อีกมันก็เกินไปอ่ะ โอเคแล้วก็ต่อไปครับผมก็เป็นเซตอะไรเนี่ยสมาชิกในทีม Tech In พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 12% ใช่ไหมอันนี้ผมยังไม่รู้นะว่า Tech In คืออะไรก็ขออภัยกันด้วยเนาะแล้วก็จะมี skin ทางด้านของซอลินครับน่าจะราวๆ700 บาท800 บาทนี่แหละใช้บัตรส่วนลดเอากันแล้วกันถ้าเกิดว่าอยากจะได้ skin ของตัวละครตัวนี้แล้วก็มีนะครับผม skin Battle Pass ครับเป็นทางด้านของชายไออินโรสตานะจะเป็นประมาณนี้ในนี้เราไปดูรายละเอียดกิจกรรมกันดีกว่าเนื่องจากในรายอัปเดตเนี่ยไม่ได้บอกนะหนึ่งเลยครับก็จะมีการเช็คชื่อรับของรางวัลนะแล้วก็มีตัวละครใหม่ซอลินเข้ามาแล้วก็จะมีแสงสว่างแห่งความมืดทัวร์นาเมนต์ในการพัฒนาโอเคก็ปกติเนาะถ้าเกิดว่ามีตัวละครใหม่มาเราไปปั้นตัวละครใหม่ก็จะได้ของรางวัลอ่ะแล้วก็กงล้อตรงนี้ก็เอาไว้สุ่มเป็นทางด้านของอาวุธซอลินแล้วก็อาวุธตัวละครอื่นๆน่าจะเป็นอเลเชียแบนแล้วก็ทางด้านของเหมยหลินด้วยนะครับผมอ่ะที่มันจะเข้าเนาะปรับแก้ artifact ของเมคืออะไรวะเนี่ยน่าจะเป็นการ reset artifact เนาะอันนี้เราก็ต้องรอเข้ามาในเกมเดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันแล้วก็กิจกรรม Mileage ใช่ไหม Mileage คืออะไรอ่ะ Mileage อีกแล้วนะครับผมงงอ๋อโอเคนะครับผมก็เป็นกิจกรรมทัวร์นาเมนต์สะสมของรางวัลเนาะนี่ของรางวัลก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งก็ไม่ได้มีภาพกิจกรรมให้เห็นแล้วก็มีกิจกรรมจับคู่การ์ดอลิสลาไลท์นะครับผมจับคู่ให้มันตรงกับภาพอ่ะอย่างเช่นเราได้เค้กใช่ไหมเราก็กดไปเค้กอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการคู่กันแล้วก็จะมีการคัดเลือกแม่มดน้ำแข็งก็ตามที่ผมคาดการไว้เลยว่าอลิเชียแบนเนี่ยจริงๆไม่ต้องคาดการณ์หรอกมันน่าจะเป็นตามนี้อยู่แล้ว <laughs> ตัว damage นะครับผมเข้ามาก่อนเนาะก็สามารถไปสุ่มได้ครับส่วนในเรื่องของกิจกรรมอื่นๆเวลามันจบไปใช่ไหมก็จะมีกิจกรรมเป่ายิ่งฉุบมาต่อครับแล้วก็กิจกรรม pick up คลื่นสีฟ้าเมยหลินฟิเชอร์ตัว buff นะครับผมก็จะมาหลังเนาะประมาณครึ่งหลังนั่นแหละผ่านไป15วันแล้วก็รายละเอียดการปรับปรุงใช่ไหมมีอะไรมี custom ตรงนี้มันเป็นการคัดเลือกแบบ scout พิเศษอันนี้เป็นกิจกรรมเติมเงินเนาะสำหรับใครที่สุ่มแล้วแล้วก็อยากได้ตัวละครตามที่เราสุ่มอ่ะไอตัวนั้นอ่ะที่มันอยู่ทางด้านของซ้ายมือโทมัสอันเดนู่นนี่นั่นนะครับผมที่เพิ่มเข้ามาเนาะผมขออนุญาตข้ามๆแล้วกันขยายระดับความยาก dungeon stand-in นะครับผมจากเดิมมี21ชั้นตอนนี้ก็เพิ่มเป็นทางด้านของ30ชั้นอันนี้เรารู้อยู่แล้วแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับผมมีการ buff โกโตะริวจิตรงที่5ดาวนะผมเน้นย้ำว่า5ดาวเนาะซึ่งตัวเดิมเนี่ยก็จะเป็นสายลมสู่สวรรค์สายลมพัดกับคมดาบวายุโจมตีเพิ่มขึ้นถึง2ครั้งแล้วก็สร้าง damage เพิ่มเติม 10% ของปริมาณ damage ดังกล่าวในแต่ละครั้งเนาะขออนุญาตอธิบายใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมเนื่องจากผมได้มีการอัดคลิปไปแล้วแต่ว่าคืออ่านแล้วมันรู้สึกงงๆทุกคนดูตรงนี้ครับ 10% เหมือนกันหมดเลยนะจนถึงตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ด้านหลังนะครับผมจะไม่เหมือนกันแล้วของปริมาณ damage skill ดังกล่าวต่อการโจมตีในแต่ละครั้งซึ่งอีกอันหนึ่งบอกว่าในทุกการโจมตีแต่ตรงนี้กลับบอกว่าการโจมตีเพิ่มเติมของนู่นนั่นจะถูกปรับใช้เป็น 10% ของการโจมตีครั้งแรกในทุกการโจมตีหรือว่าการโจมตีครั้งแรกงงนะครับผมงงจริงๆแต่แน่ๆนะครับผมจะมีการเพิ่มในเรื่องของการใช้ skill สายลมสู่สวรรค์สายลมพัดกลับแล้วก็คมดาบวายุเพิ่มเติมอีกประมาณ2ครั้งก็ถือว่าดูดีนะครับผมบวกกับทางด้านของ artifact มาใหม่เนี่ยที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะว่ามันเข้ากับโกโตริวจิยิ่งแบบใช้ skill ตัวนี้ได้รัวๆก็ยิ่งดีไปอีกแต่งงตรงนี้ว่าในทุกการโจมตีหรือนะครับผมการโจมตีครั้งแรกยังไงงง แล้วก็ต่อไปสมรภูมิรบแห่งการทดสอบนู่นนี่นั่นเนี่ยก็ได้มีการปรับแล้วก็เพิ่มอะไรเข้ามาเยอะแยะเลยลูกหลานแห่งแสงสว่างก็สามารถมาอ่านได้เนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งฟอรัมนี้ไว้อยู่ใต้คลิปกันแล้วกันส่วนอื่นเนี่ยจะเป็นการปรับปรุงแล้วนะครับผมขอไม่พูดกันแล้วกันเนาะอันนี้ก็เป็นร้านค้านะครับผมปรับปรุงระบบนู่นนี่นั่นเอาล่ะฝากไว้เป็นประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ผมด้วยนะเดี๋ยวเรามารอทางด้านของตัวเกมอัปเดตกันดีกว่าแล้วก็เสพเนื้อเรื่องใหม่นะครับผม